ก่อนคำนวณต้องรู้สิ่งนี้ สวัสดีค่ะ จอยวิศวกรโยธานะคะ ถ้าไม่รู้สิ่งนี้นะคะ ก่อนที่เราจะคำนวณแรงต่างๆนะคะ เราไม่มีทางไปต่อได้แน่นอนนะคะ ต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ในข้อมูลเบื้องต้นเรามาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องรู้แรง แรงคืออะไรนะคะ แรงก็จะมี 2 ประเภทนะคะ ที่ใช้กันทั่วไปก็คือมี uniform load นะคะ เราจะแทนด้วย W uniform load ก็คือแบบนี้นะคะ เต็มหน้าตัดแบบนี้นะคะ เป็นแบบว่า เขาเรียกว่ากระจายเต็มพื้นที่นะคะ uniform load อันนี้เป็นแบบนี้ อันนี้สมมุติคานนะคะ สมมุติเป็นคานหนึ่งตัวนะคะ ต่อไป point load นะคะ point load คือโหลดที่มากระทำลงเดี่ยวๆเลยณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งของคานนะคะ เช่นอะไรบ้างพฤติกรรมแบบนี้ เช่นคานฝากเป็นต้นนะคะ คาน main จะสมมุติให้ดูนะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นมีอาคารนะคะ มีเสานะคะ อย่างเช่นมีเสา มีคานแบบนี้นะคะ อาจจะมีคานฝากแบบนี้นะคะ คานฝาก เราก็จะตรงนี้นะคะ คิดเป็น point load นะคะ แล้วก็นำ point load เนี่ยมากระจายลงคานตัวนี้ เราจึงต้องคิด น้ำหนัก ด้วยนะคะ น้ำหนักไอตัวคานฝากเนี่ยมารวมกับน้ำหนักตัวนี้ด้วยเพื่อที่จะทำการออกแบบคานเมนหลักตัวนี้ให้เพียงพอต่อการรับน้ำหนักตัวมันเอง รับน้ำหนักวัสดุต่างๆ แล้วก็รับน้ำหนักคานฝากด้วยอ่ะต่อไปสิ่งที่ต้องรู้เบื้องต้นอีกก็คือนะคะ แรงตรงนี้นะคะ แรงตรงนี้ก็คือ reaction นั่นเองนะคะ reaction เอาไว้ทำอะไร เอาไว้คำนวณนะคะ เอาไว้คำนวณเสา คำนวณฐานรากนะคะ ก็ เรานะคะหาแรงอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกแบบเรียบร้อยแล้ว เราจะรู้ reaction นะคะ สิ่งที่มันถ่ายลงเสาเราก็นำค่าตรงนี้ไปออกแบบเสาได้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นสูตรไม่ว่าจะเปลี่ยนกฎ กระทรวงหรือเปลี่ยน ใดๆนะคะ กฎการ หาโมเมนต์ก็ยังคงเหมือนเดิม อ่ะ เรามาดูนะคะ โมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดเป็น point load นะคะ เราก็จะใช้คำนวณนะคะ แรงคูณระยะทางนะคะ แต่ถ้าเป็น uniform load เราก็จะใช้นะคะ แรงคูณระยะทางคูณระยะทางหารด้วย 2 นะคะ แบบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องรู้เบื้องต้นก่อนที่เราจะคำนวณโครงสร้างนะคะ ฝากติดตามช่องจอยวิศวกรโยธาด้วยนะคะ ฝากกดคอมเมนต์กดแชร์คลิปให้ด้วยค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์สามารถที่จะเก็บไว้ดูได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลย สวัสดีค่ะ